ต้องปล่อยชอให้ได้ เพราะมันก็กินค่าเหนื่อยเป็นผอคือหมดสภาพแล้วชอยังไงก็ต้องย้าย อย่างน้อยถ้าย้ายแล้วก็เคลียร์ค่าเหนื่อยออกได้ แต่ว่างบเราในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันจะพอไป เอ่อ ไปดึงระดับท็อปแบบ หรือว่าระดับเนื้อหอมมากๆ อย่างเคอร์เคสอะไรพวกนี้มาได้หรือเปล่า แต่ถามว่าดอกูอ่ะ หนึ่งคือเล่นเซเรียอา สปีดบอล สปีดเกมเนี่ย ความเข้มข้นของเกมเนี่ย สู้พรีเมียร์ลีกไม่ได้อยู่แล้ว สองก็คือคุณลองสังเกตดูนะ ดอกูไม่มีข่าวกับทีมไหนเลย ในตลาดอ่ะคุณดูง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าตัวไหนมันเนื้อหอมจริงอ่ะ มันคือของจริงอ่ะ ทีมตอมเยอะ
อืม ต้องมีหลาย ๆ อืม
ทีมตอมเยอะ คุณสังเกตไหม ดอกูไม่มีข่าวกับใครเลย แต่ว่า
อืม
คือมันคือแบ็คทีมหนีตก อันนี้ อันนี้คือเราพูดกันตรงๆ คือมาแมนยูอาจจะดีก็ได้ แต่ดูจากเนื้อตัวเนี่ยนะครับ มันน่าจะประมาณนี้ แต่ข้อดีก็คือเล่นได้หลายตำแหน่ง
อืม
อ่ะ แล้วก็ใช้คำว่า
อืม ตัวแบบจับฉ่ายอะนะ
เออ กล้า กล้าเลื้อย กล้าลุย คืออย่างน้อยมันก็เป็นตัวริมเส้นธรรมชาติที่ อ่ะ ต่อให้แม่งจะแย่แค่ไหน ไม่ได้ดีเท่าเคเลยก็ตาม ผมเชื่อแล้วกัน อันนี้เชื่อเลยแล้วกันว่า
เออ
การพาบอลขึ้นหน้า การทำเกมรุกดีกว่าไอโล่ กูขอแค่นี้พอละ
เฮ้ย
<chuckles>